รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงรอบวันที่ผ่านมาเชื่อแน่นอนนะครับว่าข่าวชิ้นที่สร้างความน่าสนใจในหมู่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดหนีไม่พ้นประเด็นข่าวเรื่องที่ว่ามีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะทำการเซ็นสัญญาระยะสั้นเพื่อดึงเอาตัวของดาบิด เดเคอา นายประตูระดับตำนานซึ่งหมดสัญญาต่อกันไปเมื่อราว สามถึงสี่ เดือนก่อนกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งประเด็นข่าวนี้ถูกนำเสนอขึ้นมาโดยนิวเคอร์ติสนักข่าวจากค่ายเดอะซันซึ่งระบุว่าเหตุและผลของแผนงานที่เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงดาบิด เดเคอา กลับมาในสัญญาระยะสั้นก็เพราะพวกเขามีความกังวลกับอนาคตในช่วงประมาณเดือนมกราคมจนถึงราวกุมภาพันธ์ซึ่งทีมจะใช้บริการอังเดโอนาน่าไม่ได้เนื่องจากตัวของนายด่านทีมชาติแคเมรูนน่าจะต้องกลับไปช่วยทีมชาติในการแข่งขันรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งตัวรายการนั้นจัดคาบเกี่ยวระหว่างตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในแง่ของโปรแกรมการแข่งขันของปีศาจแดงในช่วงเวลานั้นก็ถือว่ามีหลายเกมให้ลงสนามและที่สำคัญคือในช่วงเวลานั้นไม่ใช่แค่ในรายการพรีเมียร์ลีกแต่ยังมีรายการบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพเพิ่มเข้ามาอีกด้วยตามข้อมูลที่นิวเคอร์ติสระบุไว้บอกว่าการที่อังเดโอนาน่าจะต้องไปเล่นทีมชาติในช่วงเวลานั้นทำให้เกิดความกังวลในการจัดทีมของเอริกเทนฮากที่เมื่อถึงเวลาจริงๆจะเหลือผู้เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู standby แค่สองคนนั่นคือทอมฮีตันกับอัลไตบายินเดียซึ่งสื่อเจ้านี้ใช้คำว่าไม่น่าจะเพียงพอหากเกิดเหตุไม่คาดฝันและเป็นที่มาของการที่ทีมอาจพิจารณาดึงดาบิด เดเคอา กลับมาเป็นระยะเวลาสั้นๆเพื่อช่วยทีมในช่วงเวลาดังกล่าวประเด็นข่าวนี้ต้องบอกว่าเสียงแตกนะครับแน่นอนถ้าถามแฟนบอลปีศาจแดงแบบกำปั้นทุบดินว่าอยากเห็นดาบิด เดเคอา กลับมาหรือไม่นั้นคำตอบก็ต้องอยากเห็นเขากลับมาอยู่แล้วในเมื่อณตอนนี้เจ้าตัวไม่ได้มีทีมต้นสังกัดใหม่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ไม่ได้ประกาศแขวนถุงมือเลิกลาอาชีพแต่อย่างใดอีกทั้งสถานะเป็นตำนานของสโมสรถึงอย่างไรก็เป็นที่ต้อนรับเสมอจากแฟนบอลปีศาจแดงเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ถ้ามองให้ครอบคลุมทุกบริบทจะพบว่าข่าวนี้ค่อนข้างจะยังไม่สามารถเชื่อถือได้สักเท่าไหร่อย่างแรกเลยก็คือความน่าจะเป็นที่เอริกเทนฮากจะตัดสินใจแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่แค่การกลับไปกินน้ำพริกถ้วยเก่าหากแต่ในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนไม่ให้เกียรติผู้รักษาประตูมือสองที่ซื้อมาใหม่อย่างอัลไตบายินเดียที่ตามหลักแล้วถ้าอังเดโอนาน่าไม่พร้อมลงเล่นก็ต้องเป็นโอกาสที่อัลไตบายินเดียควรต้องได้รับเช่นเดียวกับบรรยากาศโดยรวมของการทำงานภายในแน่นอนนะครับว่าใน part ของความสัมพันธ์ส่วนตัวหากสมมติดาบิด เดเคอา กลับมาในสัญญาระยะสั้นจริงๆเพื่อนฝูงที่รู้จักกันก่อนแล้วก็ต้องมีความยินดีแต่ถ้ามองในภาพรวมของความเป็นมืออาชีพมันก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาได้ว่างานนี้ในเมื่อเอริกเทนฮากตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานโดยมองไปข้างหน้าแล้วเหตุผลอะไรเขาจึงต้องหันกลับไปดึงดาบิด เดเคอา เข้ามาใหม่แม้เป็นสัญญาช่วงสั้นก็ตามคือมองในมุมของเหตุและผลมันแทบไม่มีริ้วรอยใดเลยที่พาให้เชื่อได้ว่ากุนซือชาวดัตช์คนนี้จะหวนกลับไปดึงดาบิด เดเคอา นะครับเพราะในเมื่อเลือกจะ move on กันแล้วก็ควรต้องชัดเจนและจบๆเคลียร์กันไปไม่ให้มีเชื้อประเด็นที่จะนำมาสู่ปัญหาที่อาจตามมาในภายหลังได้อีกอีกทั้งการที่ประเด็นข่าวนี้ถูกจุดมาจากเดอะซันและในรอบวันเดียวกันก็ไม่ได้มีสำนักข่าวในระดับใหญ่ๆที่มีความน่าเชื่อถือสูงกว่านำไปขยายความเล่นต่อก็พอจะสะท้อนในตัวครับว่าข่าวเรื่องการ comeback ของ ดาบิด เดเคอา นั้นดูจะยังไม่ใช่เรื่องที่มีมูลความจริงมากมายอะไรให้ต้องวิเคราะห์กันต่อนักด้านประเด็นเรื่องของเจดอนซานโชก็ยังมีให้ได้รับรู้กันอยู่ตลอดอย่างที่ทราบกันดีว่า ณ ปัจจุบันซานโชไม่ได้มีสถานะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพฤติกรรมที่ออกมาตอบโต้ใส่ผู้จัดการทีมหลังเกมเจอกับอาร์เซนอลที่ตัวเขาไม่ถูกเลือกให้มีชื่ออยู่กับทีมในเกมดังกล่าวและตามด้วยเหตุผลที่เอริกเทนฮากตอบคำถามที่นักข่าวถามว่าเป็นเพราะเจดอนซานโชมีการฝึกซ้อมที่ยังไม่ดีพอนั้นล่าสุดเดเลติกมีรายงานพิเศษออกมาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขียนโดยลอรี่วิทเวลระบุว่าช่วงการซ้อมในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเอริกเทนฮากได้ให้เจดอนซานโชนั่งดูวิดีโอคลิปที่เกี่ยวกับการฝึกซ้อมเพื่ออธิบายให้ตัวนักเตะได้เห็นว่าเขานั้นจะมีการซ้อมที่ไม่ดีมากพอโดยมีการลงรายละเอียดว่าคลิปการซ้อมดังกล่าวคือ session สุดท้ายก่อนเกมเจอกับอาร์เซนอลซึ่งในการซ้อมซานโชได้ถูกเซตให้เล่นในรูปแบบของคู่แข่งเพื่อเจอกับทีมอีกชุดหนึ่งที่เอริกเทนฮากได้จัดเต็มเอาไว้เพื่อเจอกับอาร์เซนอลอีกทีพูดง่ายๆก็คือมีการแบ่งทีมซ้อมและทีมชุดที่เจดอนซานโชถูกจับไปอยู่ก็คือทีมชุดที่คาดว่าจะไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเจอกับอาร์เซนอลโดยที่ทีมดังกล่าวนั้นต้องเล่นในแบบที่อาร์เซนอลเล่นเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเพื่อนๆอีกชุดหนึ่งนั่นหมายความว่าเจดอนซานโชรู้อยู่ก่อนแล้วว่าตนเองจะไม่ได้ลงสนามจากนั้นทั้งซานโชกับเอริกเทนฮากก็มีการพูดคุยกันซึ่งหลักใหญ่ใจความก็คือการที่กุนซือชาวดัตช์ได้อธิบายว่าเพราะอะไรเขาถึงมองว่าซานโชมีการฝึกซ้อมที่ไม่ดีตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เทนฮากพูดกับสื่อไปตรงๆแต่นั่นคือประเด็นที่ซานโชไม่เห็นด้วยกับเทนฮากมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นที่มีการพูดคุยแล้วนั่นเองขณะที่ข้อมูลอื่นๆจากบทวิเคราะห์พิเศษชิ้นนี้ของลอรี่วิทเวลระบุในเรื่องที่พอจะทราบกันมาบ้างแล้วคือการที่ซานโชไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้สิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆในแคริงตันกับทีมชุดใหญ่กระทั่งการจอดรถในที่จอดรถของแคริงตันจากเดิมที่จอดกับสมาชิกทีมชุดใหญ่เขาก็ถูกปรับรถให้ไปจอดใกล้กับอาคารของทีมอะคาเดมี่แทนนอกจากนั้นก็คือการถูกห้ามใช้โรงอาหารของทีมชุดใหญ่และต้องทานอาหารจากอาหารกล่องในแบบทีมเยาวชนแทนอีกด้วยขณะเดียวกันปัญหาระหว่างซานโชกับเทนฮากเองก็เคยมีความพยายามจะไกล่เกลี่ยจากฝ่ายบริหารของสโมสรมาก่อนบ้างแล้วแต่พอเวลาทอดยาวไปและต่างก็รู้ชัดแก่ใจถึงจุดยืนของทั้งสองฝ่ายพวกเขาจึงเลือกสนับสนุนทางกุนซือมากกว่าแม้จะมีบุคลากรระดับซีเนียร์บางส่วนที่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าเทนฮากวางแผนนี้มาแล้วว่าจะค่อยๆบีบให้ซานโชเดินทางมาถึงจุดที่ต้องแยกกันนั่นคือภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าแทบจะเหมือนเดิมกับที่เคยมีสื่อรายงานกันไปบ้างแล้วแต่ทางเดลิติกได้นำกลับมาประมวลใหม่อีกครั้งในช่วงวันที่ผ่านมาขณะที่อเลฮันโด กานาโชดาวรุ่งอาเจนไตสอบแววงานเข้าจากโพสต์หนึ่งในโซเชียลมีเดียของตัวเขาเองที่มีการใช้อิโมจิเป็นรูปกอริลลาบนภาพจังหวะที่อังเดโอนาน่าเซฟลูกจุดโทษในเกมกับโคเปนเฮเกนได้ตามรายงานของไทโรนมาเชลระบุว่าแม้ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวไม่นานตัวของกานาโชจะได้ทำการลบมันออกไปเพราะได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ชิดว่าอิโมจิที่ใช้นั้นอาจถูกตีความสื่อไปในทางเหยียดผิวได้แต่ความที่มันถูกบันทึกไว้เป็น digital footprint ตามยุคสมัยเอาไว้แล้วและทาง เอฟ เอ ก็ได้ทราบเรื่องนี้แล้วว่ามีการกระทำเกิดขึ้นซึ่งจุดนี้ทาง เอฟ เอ ก็สามารถจะตั้งข้อหาละเมิดแนวทางของพวกเขาที่มีต่อการใช้โซเชียลมีเดียที่ละเอียดอ่อนทางเชื้อชาติถือเป็นข่าวร้ายที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถตีเจตนาได้อยู่แล้วว่ากานาโชไม่ได้มีนัยยะของการใช้อิโมจิเพื่อจะสื่อไปในทางส่อเสียดเหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างนั้นแน่นอนเพียงแต่เขาต้องการจะแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีมที่ทำภารกิจการเซฟจุดโทษได้ก็เท่านั้นแต่หากจะมีบทลงโทษเกิดขึ้นจริงๆก็คงต้องยอมรับว่าตัวนั้นรู้เท่าไม่ถึงการและเก็บเป็นบทเรียนไป เพราะกรณีคล้ายกันแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาบ้างแล้วกับในวงการฟุตบอลอังกฤษและ เอฟ เอ ก็มีบทลงโทษเช่นกันนั่นเองส่วนอีกหนึ่งชิ้นรายงานจากทางเดลิติกระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีรายได้สูงชนิดเป็นประวัติการณ์แต่ทว่ากลับยังขาดทุนมากถึง ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยรายรับรวมสำหรับช่วงเวลาดังกล่าวนั้นสูงถึง หกร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งโตขึ้นมากถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากของซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ส่วนหนี้ก้อนระยะยาวยังคงอยู่ที่ตัวเลข หกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐโดยที่จะไม่มีการจ่ายปันผลเหมือนเช่นปีที่ผ่านมาซึ่งตัวเลขรวมๆเหล่านี้สะท้อนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังถือเป็นแบรนด์ที่เข้มแข็งและทรงประสิทธิภาพอย่างมากทว่าขณะเดียวกันการที่พวกเขามีตระกูลเกลเซอร์เป็นเจ้าของทีมก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่ได้เติบโตมากกว่าเดิมเพราะถูกฉุดรั้งเอาไว้จากการที่เจ้าของทีมไม่ได้คิดจะนำเงินไปต่อยอดพัฒนาอะไรที่เกี่ยวกับสโมสรเลยนอกจากเข้ากระเป๋าในส่วนของพวกเขาเองจะเรียกว่าเป็นทุกขลาภก็คงไม่ผิดเท่าไหร่ครับแบบนี้แต่ในอีกแง่หนึ่งนั้นตัวเลขรายจ่ายของสโมสรถือว่าน้อยลงจากปีก่อนหน้านะครับอีกทั้งตัวเลขขาดทุนก็ลดลงจากซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อยู่มากพอสมควรเพราะปีดังกล่าวขาดทุนไปกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ลดมาเหลือ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ก็เท่ากับว่าพอจะเห็นทิศทางการจัดการภายในที่ภาคส่วนฟุตบอลกำลังดำเนินการบูรณะทีมใหม่ให้กลับมาอยู่ในภาวะปกติทั้งเรื่องฟุตบอลและด้านการบริหารเชื่อว่าคงต้องรอดูกันอีกสักพักนะครับจะได้เห็นว่าหลายอย่างเข้ารูปเข้ารอยได้มากขึ้นอีกขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เซอร์จิมแรดคลิฟกำลังจะเข้ามาเป็นฝ่ายบริหารจัดการด้านกีฬาของทีมก็ยิ่งจะชัดเจนมากขึ้นว่าทีมกำลังดีขึ้นหรือแย่ลงในเรื่องสายงานการบริหารขณะที่รอบวันที่ผ่านมามีบทสัมภาษณ์ของฟาคุนโด เปเยสตี้ในกระแสเรื่องของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่จะมีคิวหวดกันในวันอาทิตย์นี้โดยดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยกล่าวว่าก่อนอื่นเลยแมนเชสเตอร์คือยูไนเต็ดคุณแทบจะไม่เห็นหรอกว่ามีธงสีฟ้าหรือใครใส่เสื้อของซิตี้บางครั้งผมกับแฟนออกไปเดินเล่นก็ยังแทบไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะทุกที่ที่คุณไปว่าจะเป็นเมืองที่มีแต่ผู้คนใส่เสื้อของยูไนเต็ดซะมากกว่าสำหรับผมมักจะมีความกังวลเสมอเวลาก่อนเกมจะเริ่มเหมือนเป็นอะดรีนาลีนที่หลั่งมาในตอนนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเกมดาร์บี้ที่เป็นการเตะในโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งบรรยากาศมันจะบ้าคลั่งอย่างมากแน่นอนอีกเพียงสองวันนะครับที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะระเบิดศึกยกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมสุดสำคัญต่อศักดิ์ศรีของเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์และยังหมายถึงโมเมนตัมของแต่ละฝ่ายที่ต้องการใช้เกมนัดนี้เพื่อการต่อยอดความมั่นใจไปสู่การเข้าสองเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้ระยะหลังจะเก็บชัยชนะแบบเขารสชาติดราม่ามาได้แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือรูปโฉมทรงการเล่นฟุตบอลที่ถูกมองว่ายังไม่มีอะไรชัดเจนมากนักและค่อนข้างเป็นรองทางฝั่งของแมนซิตี้ที่ผู้เล่นซึมแนวคิดการทำงานของผู้จัดการทีมได้มากกว่าแต่ก็นั่นแหละครับฟุตบอลกีฬาที่คาดเดาผลลัพธ์ไม่ได้จนกว่าทุกอย่างจะสิ้นสุดหลังนกหวีดยาวจบเกมดังขึ้นความเคลื่อนไหวอัปเดตเกี่ยวกับเกมนัดนี้จะมีมากขึ้นในช่วงวันศุกร์หรือวันนี้นะครับเพราะตามคิวแล้วจะเป็นวันที่กุนซือของทั้งสองทีมออกงาน press conference ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงความพร้อมของแต่ละฝั่งยังไงก็สามารถติดตามกันได้เหมือนเดิมทุกเช้ากับรอบรั้วปีศาจแดงทางช่องสับหลอกนี่แหละครับ